นี่เป็นถนนลูกหลวงนะครับ นี่ครับตรงแยกนี้นะ ตัดกับถนนนครสวรรค์นะครับมีขายกล้วยทอดด้วยเนี่ยกล้วยทอดนางเลิ้ง เดี๋ยวจะซื้อกล้วยทอดสักถุงหนึ่งนะครับ เอากล้วย
โอ้ยเดี๋ยวนะผมครับผม
นี่ครับกล้วยทอดกล้วยแขกแม่กิมลงนะ กลิ่นหอมนะ ตรง เจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับกล้วยแขกแม่กิมลงนะ มีอยู่ที่แยกนี้แยกเดียวนะครับแยกถนนลูกหลวงตัดกับถนน นครสวรรค์นะครับริมคลองเนี่ย แยกนางเลิ้งนะครับ ตะกี้มัวแต่กินกล้วยแขกเลยไม่ได้พูด นี่นะครับแยกยมราช มาขึ้นทางด่วนนะครับ ตรงด่านยมราชนะครับ ถ้าขึ้นฝั่งซ้ายจะไป บางโคบางนาดาวคะนองนะ ถ้าขึ้นฝั่งขวาทางนี้จะไปพระรามเก้าดินแดง แจ้งวัฒนะนะครับผมจะขึ้นทางนี้แล้วก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ วนไปทาง วนไปจนถึงนู่นแหละสะพานพระรามเก้า ฝั่งตรงข้ามรถก็เยอะนะ ด้านซ้ายจะเป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เลี้ยวขวาจะไปอนุสาวรีย์ชัย ดินแดงพระรามเก้านะครับ ด้านซ้ายจะเป็น อาคารสมเด็จพระเทพ โรงพยาบาลรามานะครับ ตรงไปก็งามวงวานแจ้งวัฒนะ สถานีกลางบางซื่อหมอชิดนะครับ ด้านล่างก็คือถนนพระราม6นะครับ พาขึ้นบ่อยๆนะครับเส้นนี้ บรรยากาศก็ ท้องฟ้าสดใสอยู่นะแต่รู้สึกจะมี ช่วงนี้ไม่มีฝนแล้วนะครับจะมี PM นะ นั่นจะเป็นฝุ่นควันนะครับ2 PM 2.5ผมจะไปทางดาวคะนองนะครับถ้าออกซ้ายนี่จะลงถนนพหลโยธินนะครับอนุสาวรีย์ชัยสนามเป้านะ ออกซ้ายตรงนี้นะครับซ้ายสุดเลย ผมจะไปดาวคะนองนะครับก็จะวิ่งอยู่ ระหว่างเลนขวากับเลนกลางนะครับ วิ่งเลนกลางดีกว่านะครับสบายสบาย ด้านขวานะครับนี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตรงไปนะครับพระรามเก้าดินแดงบางนาดาวคะนอง ออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมออกซ้าย นี่ครับ ซ้ายไปก่อนนะ เลนกลางก็ได้หรือเลนขวานี่ไม่ได้เลยนะครับ เลนซ้ายกับ ออกซ้ายไปดินแดง บางนาดาวคะนองนะครับ ตรงไปก็พระราม2พระราม9ไม่ใช่พระราม2นี่ตึกใบหยกนะ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งประตูน้ำนะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับพามาเลาะดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ ไม่รู้ว่าสวัสดีกันหรือยังนะครับผมก็ ลืมไปนะ ก็ขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่รถที่จะไปบางนาดินแดงนี่รถติดนะ รถ จะไปบางนาดาวคะนองนะครับติด ส่วนรถที่ตรงไปดินแดงนี่ โล่งนะครับ ตึกใบหยกนะครับใบหยก2ทางด่วนก็ติดเหมือนกันนะครับ ทางนี้มันจะไปสุขุมวิทไปบางนาแล้วก็ ดาวคะนองนะครับ ส่วนรถที่เขาจะไปทางนู้นดินแดงพวกนี้มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะจะโล่งๆนะครับฝั่งทางนู้นนะ ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่19ตุลาคมวันนี้นะครับบรรยากาศถนนหนทาง เป็นเวลาเร่งด่วนนะครับ จะว่าเร่งด่วนก็ไม่ใช่นะนี่ก็จะ11โมงแล้วนะ รถก็กำลังเยอะนะครับคนก็มาทำงานที่ห้างที่อะไรก็มีนะครับก็ แต่ละที่เขาก็เข้างานเวลาไม่เหมือนกันนะครับ ในเมืองหลวงนะ การใช้รถใช้ถนนนะครับนี่คือบรรยากาศบนทางด่วน รถติดนะครับบนทางด่วน ตอนนี้ก็อยู่แถวแถว ถนนเพชรบุรีนะครับด้านล่าง แถวชิดลมนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น ชิดลมเพลินจิตนะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็น ฝั่งของ สุขุมวิทซอยนานานะครับ ด้านขวาก็เป็นเพลินจิต ด้านล่างก็จะเป็นถนนเพชรบุรีนะครับนู้นรถไฟฟ้า มาดูตึก ฝั่งนี้กันดีกว่านะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสี เขียวนะครับ ดูตึกสูงนะครับ <laughs> ในกลางกรุงเทพบนทางด่วนนะครับตอนนี้อยู่ทางด่วน มุ่งหน้าไปสะพานพระราม 9นะครับไปลงดาวคะนอง เวลานี้บนทางด่วนก็ รถก็เยอะนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็วิ่งได้ ดีนะครับฝั่งนี้ก็จะชะลอหน่อย เพราะว่ามันจะมีทางออกถนนเพลินจิต แล้วก็แยกไปท่าเรือ บางนา แล้วก็ไปทางขวาก็ดาวคะนองนะครับ ทางด่วนตรงนี้อยู่ระดับดินนะครับ ไม่ได้อยู่บนสะพานนะ ติดกับดินเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นทางรถไฟนะ ทางรถไฟที่จะไป คลองเตยนะครับไป ถนนเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะไปทางคลองเตย สำหรับด้านข้างนะครับด้านซ้ายเนี่ย นานๆจะมีโอกาสเห็นรถไฟวิ่งมาสักทีนะครับตรงนี้ ตั้งแต่ผมขึ้นทางด่วนมานี่ยังไม่เคยเห็นรถไฟวิ่ง ด้านข้างให้ดูเลยนะ ยังไม่เคยเจอนะครับ รถที่จะออกถนนพระราม 4นะนี่ติดยาวมาถึงนี่เลย ออกซ้ายนะ ออกถนนพระราม 4ตรงคลองเตยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นถนนพระราม 4นะครับ หลุดจากนู่นมาก็ ไม่มีรถก็วิ่งกันได้สบายเลย ออกซ้ายนะครับไปบางนาท่าเรือบางนา ออกขวาไปดาวคะนองพระราม 3 ตรงนี้จะเป็นห้าแยกณระนองนะครับ นี่สะพานข้ามแยกนะ โอ้เขาสร้างเร็วเหมือนกันนะ ไม่ได้มาทางนี้ สักพักหนึ่งนะครับนี่เขาสร้าง ใส่คานทางวิ่งด้านบนแล้วนะครับนี่สะพานข้ามแยกณระนองนะครับห้าแยกณระนองนะ โอ้เป็นสะพานที่สูงกว่าทางด่วนนะนี่ เขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะเสร็จกันแล้วนะครับสะพานนี้ สะพานเส้นนี้ก็วิ่งไปตามถนนพระราม3นะ ถนนรัชดาพระราม3นะครับ สะพานณระนองนะครับ ออกซ้ายจะไปลงถนนสาธุประดิษฐ์นะครับด้านล่างนี่น่าจะเป็นถนนรัชดานะครับ รัชดาภิเษก ด้านขวานี่จะเป็นเซ็นทรัลพระราม3นะ เซ็นทรัลพระราม3แต่ว่าอยู่ถนนรัชดานะครับ พระราม9แจ้งวัฒนะออกซ้ายนะครับออกซ้ายแล้วก็วนขวา ดาวคะนองนะครับตรงไป ข้างหน้าจะเป็นงานก่อสร้างนะครับสะพานคู่ขนาน สะพานพระราม9นะครับ นี่ตรงนี้ด้านล่างนี่เขา รื้อวัสดุตรงนี้ออกไปเยอะแล้วนะ เพราะว่าเขาใส่คานทางวิ่งนี่ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ เนี่ยสะพานที่อยู่ด้านบนนี่นะครับทำเสร็จแล้ว สะพานคู่ขนานนะครับ ที่ก่อสร้างกันอยู่นี้นะ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับคือสะพาน คู่ขนานสะพานพระราม 9นะครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่ นี่ครับโอ้โหใหญ่โตคานนี่ขนาดใหญ่กันเลย นะ วันนี้ก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นทางด่วนนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องดูกันนี่ ด้านซ้ายนี่ใส่คานทางวิ่งมาถึงนี่แล้วนะ คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ1 2 3 4 5โอ้เขาใส่สายเคเบิลนะครับ สายสลิงเคเบิลใหญ่ๆเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ใส่เข้าไปฝั่งละ10 เส้นกันแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศมุมสูงกันสักหน่อย นี่นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสะพานคู่ขนานนะครับ ที่รถวิ่งอยู่นี่ก็เป็นสะพานพระราม 9เดิมนะครับ ข้ามมาทางนี้ก็เป็นฝั่งราชบูรณะ ออกซ้ายก็ลงถนนสุขสวัสดิ์ครับ ตรงไปก็ดาวคะนองพระราม 2ฝั่งตรงข้ามนะครับรถเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> รถที่เพิ่งจะขึ้นทางด่วนนะครับด้านขวา ติดถือว่าติดกันเลยนะ ผมจะลงนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งจะขึ้นนะ ที่เขาติดกันนี้นะ รถฝั่งขาเข้านะครับเขาขึ้นจากด่านตรง ด่านดาวคะนองพระราม2นะครับ ผมวิ่งอยู่ฝั่งขาออกนะ ฝั่งขาเข้านี่ รถเยอะมากนะครับ ยิ่งสายก็ยิ่งเยอะนะครับวันนี้ วันพุธนะ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ อาจจะซ้ำๆเดิมๆอยู่นะครับ เส้นทางด่วน สะพานพระราม9นะครับมาลงพระราม2แล้วก็ให้ดู ความคืบหน้าของถนนพระราม2ไปด้วยเลยนะครับ เลนขวานะครับไปสมุทรสาครออกซ้ายก็ไปดาวคะนอง นี่นะครับการก่อสร้างเขาก็มาถึงนี่กันแล้วนะ ตามแนวทางด่วนไปเลยนะครับไปจน เชื่อมต่อกับสะพาน คู่ขนานกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลงถนนพระราม2สำหรับดาวคะนองก็ออกซ้ายแล้วก็วนขวานะครับนู่น ตอนนี้เราก็มาลงถนนพระราม2กันนะครับ แถวแถวบางมดเขตจอมทองนะครับตรงนี้ ตรงไปก็กาญจนาภิเษกบางปะอิน บางขุนเทียนสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเขตจอมทองนะครับ ท้องที่ สน.บางมดนะ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับฝั่งทางนี้ก็ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับนี่ โดยเฉพาะตรงจุดนี้นะด้านบนนี่ก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ แถวแถววัดยายร่มนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แถวบางมดนะครับนี่เขาขึ้นเสาได้เยอะแล้วนะ ขึ้นเสานี่ถือว่าเสร็จกันแล้วนะครับเหลือใส่ คานอย่างเดียวนะครับคานวิ่งอย่างเดียว เป็นฝั่งขาออกนะครับถนนพระราม2เวลาตอนนี้ก็ 11 โมงเช้านะครับ 11 โมง 11 นาที รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันสบายๆหน่อย ผมเองก็ขับช้าๆนะครับไม่ได้ขับเร็ว ตอนนี้ก็จะเข้าเขตบางขุนเทียนนะครับ สุดเขตจอมทองนะครับเข้าเขตบางขุนเทียน แขวงท่าข้ามนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนพระราม2นะครับต่อเนื่องมาจาก ทางด่วนนะครับ ผมขึ้นทางด่วนมาจากด่านยมราชนะครับ ก็วนไปทางอนุสาวรีย์ชัยไปผ่านประตูน้ำ เพชรบุรีนะครับเพลินจิตพระราม4รัชดาพระราม3นะครับแล้วก็มา ข้ามสะพานพระรามที่9ผ่านถนนสุขสวัสดิ์ มาลงพระราม2นะครับ ตอนนี้อยู่แถวแถวเซ็นทรัลบิ๊กซีพระราม2นะ ก็หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ผมถ่ายให้ดูทุกอาทิตย์นะครับ <laughs> บางทีก็วันเว้นวันกันไปเลยนะ นี่ครับเซ็นทรัลบิ๊กซีพระราม2สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับ YouTube ช่อง Bao rin ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังติดตามชมรับชมกันอยู่นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ